ยังมีคนเข้าใจว่าเซรั่มหรือว่าครีมเนี่ยสามารถช่วยรักษาหลุมสิวให้หายได้ จริงๆแล้วเนี่ยนุชาได้ทดสอบกับตัวเองแล้วนะคะว่ายังไม่มีครีมไหนในโลกนี้นะ สามารถทำให้หลุมสิวที่เป็นมานานๆเนี่ยหายได้ ยกเว้นกลุ่มของยารักษานะครับอย่างเช่นกรดวิตามิน A หรือว่าเทรทิโนอินที่จะสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนหรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวใหม่ๆ หลังจากที่เราไปกดสิวออกแล้วมันเกิดเป็นรูโบเกิดเป็นหลุมเล็กๆ แล้วเราเนี่ยก็รีบใช้ตัวนี้ในการดูแล ก็อาจจะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ แต่ใดๆแล้วเนี่ยถ้าเราเนี่ยเคยไปเห็นโฆษณาหรือว่าโฆษณาชวนเชื่อที่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับคือเขาบอกว่าทาเซรั่มตัวนี้ประมาณ 1-2 เดือนแล้วหลุมสิวหาย แล้วก็ภาพ before after มันเวอร์เกินความเป็นจริงอ่ะเพราะว่าซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนุชาก็มีปัญหาเรื่องสิวเรื้อรังก็ต้องดูแลกันต่อเนื่องพอเวลาที่เราไม่ดูแลมันก็ active กลับขึ้นมาได้ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยนุชาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสิวแบบหนักมากๆ แล้วเราเนี่ยดูแลสิวผิดวิธีไปกดไปบีบไปเจาะเอง มันก็เลยทำให้เกิดทิ้งหลุมสิวเกิดขึ้น แล้วทีเนี้ยนุชาไปทำเลเซอร์รักษาหลุมสิวมาตั้งแต่ประมาณ 5 ปีก่อนอะที่จะเป็นตัว Fraxel แล้วก็ตัว eMatrix ซึ่งถ้ารวมๆกันนวัตกรรมตัวเนี้ย2ตัวเนี้ย eMatrix กับ Fraxel เนี่ยรวมกันประมาณ 20 นะ ประมาณ 20 ครั้งเลย มารักษาหลุมสิวโดยการใช้ Pico Discovery Laser เนี่ยประมาณ 14 ครั้ง รวมกันประมาณ 34 ครั้ง โดยไม่รวมกับเทคนิคอื่นๆ อย่างเช่น Subcision Ultraformer ยกกระชับผิวหน้าหัตถการอื่นๆ ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลุมสิวเนี่ยไม่ได้นับนะ ทุกคนรู้ไหมว่าหลุมสิวของนุชาจากที่มันหนักๆมันก็ไม่ได้หายไปแบบกริบแล้วทุกคนคิดดูถ้าเราเนี่ยใช้เซรั่มหรือว่าครีมที่เขาบอกว่าจะสามารถช่วยทำให้หลุมสิวของเราเนี่ยหายได้เร็วหรือว่าหายไปได้ มันจะเป็นไปได้จริงๆไหมสิ่งนี้ทุกคนจะต้องพิจารณาว่ามันมีความเป็นไปได้สูงไหมว่าหลุมสิวเนี่ยจะหายได้จากการใช้ครีม ดังนั้นถ้าเราเนี่ยกำลังเผชิญในเรื่องของการมีปัญหาเรื่องสิวอยู่นุชาอยากจะให้ทุกคนเก็บงบประมาณ แล้วก็รักษาตามความเหมาะสม ตามความรุนแรงผ่านการแนะนำจากแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางจริงๆ เพราะว่าการรักษาหลุมสิวเนี่ยมันยากจริงๆ กว่าที่เราเนี่ยจะรักษาให้ดีขึ้นเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาด้วย ดังนั้นฝากไว้สำหรับใครที่กำลังจะคิดว่าจะใช้เซรั่มหรือว่าครีมอะไรรักษาหลุมสิวดี อาจจะต้องแบบพับโปรเจกต์ไว้ก่อน แต่ถ้ากำลังเป็นใหม่ๆ แล้วก็อยากจะใช้กลุ่มยา อาจจะต้องปรึกษากับแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางแล้วก็เภสัชใช้กลุ่มของกรดวิตามิน A หรือว่าเทรทิโนอินนะครับ ดังนั้นฝากไว้และเจอกันครับ